อันนี้ผู้ช่วยผู้ช่วย ไอ้จำลี่ จำลี่ จำลี่อ่ะ ผู้ช่วย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ปั๊มตัวเก่า ปั๊มตัวเก่านี่มัน จ่ายปั๊มแบบ ธรรมดาเซนติฟิวตัวไป แรงดูดมันก็ไม่พอ ปั๊มเซนติฟิวตัวไปเป็นนี้ก็แรงดูดมันก็ตามหลักการประมาณแปดเมตร แปดเมตรนี่ก็เก่งเลยนะจะผิวน้ำขึ้นมาถึงตัวปั๊มจะผิวน้ำใต้ดินขึ้นมาถึงตัวปั๊มแปดเมตรดูดขึ้นก็เก่งเลยเพราะว่ามามาวันไม่ขึ้นเลยเลย ของเรียวเป็นน้ำมันดูดไม่ขึ้น ตามหลักการนะนะกฎของฟิสิกส์เราไปฟื้นไม่ได้ธรรมชาติ อันนี้ดูดไม่ไกลขึ้นเลยเพราะว่าดูด ตอนแรกมันดูดขึ้นนั่นแหละเพราะว่าผิวน้ำกับผิวดินมันนั่งประมาณ หกเมตรเจ็ดเมตรดูดขึ้นแต่พอเราเริ่มดูด น้ำมันก็แห้งลงไปผิวน้ำมันทรุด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 ลงไป พอทรุดประมาณเลือดจากแปดเมตรเก้าเมตรมันก็ดูดไม่ขึ้นแหละดูดไม่ขึ้น ดูดไม่ขึ้นทีนี้ปั๊มมันก็ยือวืดวืดวืดยือจนว่าน้ำใต้ดินออกมาเลือ น้ำใต้ดินมันออกมาน้ำผิวน้ำขึ้นมารุ่งก็ดูดขึ้นแล้วพอดูดขึ้นแล้วพอดูดพอผิวน้ำทรุดลงไปแล้ว มันก็ยึดแล้วมันก็จะรับอยู่ปานนั้นทั้งวันทั้งคืน เรื่องกล้วยด้วยใจ <coughs> ทีนี้ก็เลยต้องมาเปลี่ยนปั๊มไหม เป็นปั๊มเจ็ด เป็นปั๊มเจ็ดปั๊มเจ็ดตัวนี้ ดูได้ลึกแล้วทีนี้ปั๊มเจ็ด ปั๊มเจ็ดสเปคตัวนี้ก็ อืม <coughs> สักจัน สักจันก็ สี่สิบเมตร จะผิวน้ำขึ้นมาถึงตัวปั๊มก็ดูได้สี่สิบเมตร แม็กเอท ตรงสูงได้สี่สิบเมตร ความสูงจะตัวปั๊มขึ้นไป ปะตัวก็สี่สิบเมตร เหนียวดิ่งนะครับเหนียวดิ่ง เหนียวดิ่งจะตัวปั๊มขึ้นไปสี่สิบเมตร แต่เหนียวนอนก็ บวกลบคูณหารกันไปเป็นสัดส่วน คิว ก็คิวได้ สี่สิบลิตรต่อนาที นะครับ สี่สิบลิตรต่อนาทีอันนี้ก็ไม่ใช่จำอันนี้ก็แล้วแต่นะ มันก็เป็นกราฟกันไปต้องเหลกราฟของมันนะเพราะว่ายิงความสูงขึ้นเรื่อย มันก็ไม่ที่สิบเมตรตลอดเออที่สิบลิตรตลอดนะยิงความสูงไอ้นี่ก็ตลอดลงเปือสูงขึ้นเปือนี่ลดลงเปือก็จะเลือด อ่าสามสิบ ห้าสามสิบยี่สิบลงมาเปือเดี๋ยวเตะความสูง ปั๊มมอเตอร์หนึ่งแรงมามอเตอร์หนึ่งแรง นะครับ ก็สูงสุดก็เก้าร้อยห้าสิบวัตต์ใหญ่เกินถ้าเกินนี้ก็มอเตอร์เป้า นะครับต่อออก อินกับเอาต่อออกกับต่อเก้าหนึ่งนิ้ว ทางช่องต่อ ไอพีอาร์สิบสี่อันนี้จนเรื่องการกันน้ำนะไอพีอาร์สิบสี่ก็คนตกคนไรแบบนั้นนะครับ สี่ ยี่สิบไมโคร จำไว้ก่อนเพื่อสีเสีย สามจุดหกเอ็ม วี แอล อันนี้ไม่รู้เลยวนนะวะไม่รู้ดีวนตรงรอยยี โอเคนี่โมเดล ดี พี สามเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวรู้กัน ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเขาปั๊มตัวไป ตัวนี้มันก็ อ่าสักชั้นดูได้เป็นเม็ดนะนะก็บอกเลยดูได้เป็นเม็ด เก้าสิบลิตรต่อนาทีไอ้ยะ ไอ้นี่กี่วัตต์อ่ะ ศูนย์จุดห้าแรงอันนี้ครึ่งแรง อันนี้ตัวเล็กอันนี้เดี๋ยวตัวจากตรงนี้เดี๋ยวไปทำปั๊มอัตโนมัติ เดี๋ยวใช้วัว ใช้วัวไอ้นู่น ใช้วัวไอ้วัวออโต้ตรงนี้ตรงเดียวใช้วัวออโต้แต่ทำตรงมาใจในครัวเรือน ใจในบ้านนี่เดี๋ยว ใจช่องตัวไปเลยตัวนู้นดูดน้ำรำรองในรำรองในเต้ง ตัวนี้ดูจะเต้งทำเป็นปั๊มออโต้เดี๋ยวทำไหม เดี๋ยวทำไหมเดี๋ยวทำไหม ทำเรื่อยๆแต่ว่าทำคนเดียว โอเค